สวัสดีครับซินแสหมิง
อุ๊ย
ซินแสหมิง
กลับมาเป็นซินแสหมิงอีกแล้วนะคะ
คืนล่างคืนล่าง
<laughs> ลัคนาต่อไปค่ะอาจารย์ลัคนาอะไรคะ
อ่า ลัคนาราศีกรกฎ
ค่ะ
โอ้โหกรกฎ ชาวกรกฎเนี่ยนะผมต้องบอกว่าดวงของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่เสาเล็งลัคนาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงอีกดอกหนึ่งในช่วงที่ราหูมาลอยกลางฟ้าก็คือตั้งแต่ช่วงมีนาคมที่ผ่านมาแล้วช่วงครึ่งปีหลังตรงนี้ การเปลี่ยนแปลงจากช่วงที่บอกมามันยิ่งเด่นชัดยิ่งชัดเจนขึ้น
อืม
ชาวลัคนากรกฎนะครับคุณมีดาวเสาร์เล็งลัคนาอยู่ดาวราหูไปลอยกลางฟ้าและมนุษยูจะย้ายในวันที่เจ็ดกรกฎาคม
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น
ค่ะ
ดาวเสาร์เล็งลัคนาอยู่เนี่ยเรื่องความรักเนี่ยผมอธิบายให้ฟังแบบนี้ คุณที่มีคนรักอยู่แล้วความรักจะยังไม่ค่อยลงตัวนัก
ค่ะ
นะครับมันจะมีเรื่องจุกจิกเรื่องบ้าๆบอๆเข้ามาเช่นไปได้แฟนที่ขี้หึงมาก ไปได้แฟนที่วันๆหนึ่งก็ตามจิกพอโทรหาเราไม่ติดปุ๊บแม่งวิดีโอคอลเลย
อุ๊ย
เออคล้ายๆชีวิตใครปะเนี่ย
นั่นสิคะ
เออวิดีโอคอลเลยไม่รู้กูทำอะไรอยู่จะฉี่จะเข้าห้องน้ำอยู่แม่งก็ call มาอย่างเงี้ยไม่รู้กาลเทศะอย่างเงี้ย
นั่นสิคะ
อย่างเงี้ย
ต้องตีค่ะ
อันนี้ไม่ได้ด่าใครนะฮะคือคือมันเป็นอย่างนั้นน่ะคือจะไปเจอแฟนประเภทอย่างเงี้ยเป็นไปได้แต่
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลนั้นต้องบอกกับชาวกรกฎว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะมีหืดด้วยนะเมื่อกี้นะฮะการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นั้นนะครับ ถ้าความรักมันเดินต่อไปไม่ได้มีโอกาสเจอเจอคนใหม่ทันที
ค่ะ อืมอ่ายังถือว่าเป็นข้อดีอยู่นะคะหนูว่า
ข้อดีอยู่
ถ้ารู้สึกว่าเราอยู่กับคนนี้แล้ววุ่นวายหัวใจจุกจิกหัวใจก็เปลี่ยนคนใหม่ซะเลยดีกว่า
อืม หนูเคยเคยมีแฟนแบบว่าไม่ต้องพอแป๊บนึงไม่เจอปุ๊บต้องวิดีโอคอลมีไหม ไม่เคย
หนูเนี่ยแหละค่ะ
ใครใครนะใครนะ
<laughs> น้องกันก็บอกว่าหนูเนี่ยแหละค่ะ
คือคนนั้นค่ะอาจารย์
อ่า อ่าจริงเหรอเฮ้ยทำไมหนูมันเหมือนเหมือนกับทุกลัคนาเลยวะเนี่ยไอ้นู่นก็เหมือนไอ้นี่ก็เหมือน
หนูเป็นคนสับสนวุ่นวายค่ะ
หนูคอไปหาเขาแล้วเขาคอหาหนู
มีทั้งสองอย่างค่ะอาจารย์เท่าที่เคยผ่านมา
อ่า อ่าแต่ว่าชาวกรกฎนะ ถ้าอยู่ในเงื่อนไขนี้แล้วไปต่อไม่ได้คือจบนะ
อืม
เช่นแม่งเป็นอะไรที่แม่งพลุงพลังกับชีวิตกูเหลือเกิน
อืมอืม
ทำตัวไม่ถูกเลยทั้งที่เราก็ไม่ได้ไปลอกล่องลู่นอกทางที่ไหน
ค่ะ
ทนไม่ไหวมันก็ไปต่อไม่ได้ สิ่งเหล่านี้แหละครับต้องระมัดระวังดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นเรือนเกษตรตาธิบดีเนี่ยคือมีรักแท้ก็จริงแต่ดาวเสาร์มันก็เป็นดาวโทษทุกข์บางทีแล้วแม่งก็มีเรื่องทุกข์ๆเข้ามาให้เราอยู่เหมือนกันในลักษณะของดาวเสาร์
อืม ค่ะ ค่ะ
คือเจอแฟนที่มันรักเรานั่นแหละแต่มันมีพฤติกรรมแบบเนี้ยแม่งต้องตอบโทรแป๊บนึงแล้วไม่รับสายหรือแทนที่มึงจะรออีกสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงก็ไม่ตายห่าหรอกมันไม่ได้มันจะต้องเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย ต้องคอยให้รู้ให้ได้ว่าเราอยู่ที่ไหน
เหมือนมีสามหอเลยนะคะ
อืม
หึงหวงโหด
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเนี่ยแหละครับเนี่ยแหละฮะ หนูเนี่ย
โอ้ย
ระวังนะเนี่ย
โอ้ยอาจารย์ไม่ใช่หนูค่ะ
ไม่ใช่หนูนะโอเคนี่แหละนี่แหละคือชาวลัคนาราศีกรกฎ
ไม่ใช่นะคะ อืมเต็มสิบให้เท่าไหร่คะอาจารย์
ถ้าไม่นับไอ้เรื่องบ้าๆบอๆไอ้เรื่องหึงหวงโหดนี่นะก็เจ็ดเจ็ดครึ่งเนี่ยได้อยู่
ไม่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะ
นะฮะนะฮะแต่ว่าต้องเข้าใจนะว่าบางคนเนี่ยงานดีการเงินดีไอ้กรกฎที่การเงินก็ดีนะครึ่งปีหลังแต่ว่าความรักมันจะบ้าจี้อย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเก็บเงินก่อนค่ะทุกคนเรื่องหัวใจค่อยว่ากัน
อืม อ่านะครับนะครับก็ขอให้ชาวกรกฎทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
เอ่อ